สบายดีมินตาสาวลาว
สวัสดีครับ พยาสำเร็จครับ
มื้อนี้เราพาพาพี่น้องมาเบิ่งสวนคือเก่าเนาะ
<laughs> ยามเช้าเข้าสวนคือเก่าครับพี่น้อง
แม่นยามเช้าเข้าสวน เรามาเบิ่งอันมักถั่วมักถั่วอันนั่นน่ะเด้ใกล้จะขึ้นอันนั่นละขึ้นข้างแล้ว
เบิ่งอ่า
โอ้ย อันนี้มันหยังกัดแล้วบ่เนี่ย
ตาย
โอ้ยเนาะ
เบิ่งการเปลี่ยนแปลง
ศัตรูพี่มันคือกัดคักแท้โอ้ย
เบิ่งเดี๋ยวจั่งได้ต่อ
อือเราต้องย้ายบ่อนแล้วพี่น้องยก
มันก็การเจริญเติบโตของมันมันก็เจริญเติบโตไปเรื่อยนะครับพี่น้องแต่แต่แต่ละอย่างที่เราปลูกไว้
นั่นแหล้ว อืม เราจะยกเราจะย้ายบ่อนพี่น้อง
อืมเบิ่งมินตา
หาบ่อนให้มันขึ้นแล้ว
ฮะ
มันเอ่อเพราะว่าถึง
สิเอาไปซักข้าง
เพราะว่าถึงเวลาขึ้นแล้ว
เพราะว่าเราปลูกใส่กระถางเราจะย้ายไปตั้งไว้หม้องใดก็ได้เนาะ
แม่นถึงเวลาต้องขึ้น
ถึงเวลาต้องขึ้น
มีขึ้นมีลง
เออถึงเวลาขึ้นต้องเฝ้า
ฟ้าวขึ้น
เฝ้าตัก
ฟ้าวตักฟ้าวขึ้น
เพราะว่าน้ำขึ้นต้องรีบตัก อันนี้อันมักถั่วขึ้นต้องรีบไปเอาไปซักข้างบ่
แม่น แม่นแล้ว เอ๊ะเจ้าเอาอันมาจกมาให้ข้อยแหน่
มักจก
เออนี่ดิๆมันบ่อันตั้งมันบ่เพียงกันแหม
อืม อืม
อันนี้เราเอามาวางไว้พี่
บ่บ่บ่ต้องเอาเข้าไปชิดบ่ต้องเข้าไปใกล้คักก็ได้
แม่นเอามาวางไว้พี่พี่น้อง
เบ้ยเบิ่งก่อนเบิ่งดินเด้อครับพี่น้อง
ดินแก่นแก่นนี่ ถึงเวลา
โครงการจั่งใดน้ออีแม่
ฮะ
โครงการเฮ็ดแบบใดเอ้า
เฮ็ดแบบนี้
เออ เอาไม้
เอาไม้ใส่
ไม้นี่มาเป็นอ่า เอาพาดมาทางทางนอกมันพี่โลดพี่
จั่งซี้แหละ ทางนี้ว่ะ
เออ แบบนั้นน่ะ ให้เอามาไกลไกลไกลจากอันนั้น
อืม <coughs> ไม้รู้สึกว่าไม้มันจะสั่นเนาะ มัน
พอดีละ
มันบ่อ่านั่นนะ
มันบ่สูง
อืม เนาะ
มันหลายอันอยู่ไม้มันหลายจั่งค่อยเอามาใส่
เนาะ
โครงการที่บ่ซักค้างครับสิเอาเอาไม้ไปวาง
เฮ้ยนี่เด้
พิงเลย ฮะ
เอาไม้มาพิงไว้ให้มันขึ้นอันสลิงนี่นะบ่คักว่ะ
<laughs> อันกระถางยางรถสิปลูกกันอย่างอื่นอยู่ยางรถทั้งทั้งข้างทั้งข้างกำแพงนี่มันสิเป็นยางรถมาตลอดนะครับ
ฮะ อืม
พู้นจากพุ่นมามาฮอดพี่ละเห็นบ่นี่อันนี้ก็ยังเป็นยางรถอยู่นะครับผมมันเป็นเป็นยางรถ
รีบย้ายบ่อน คันบ่ซั้นอันไอ้อิหยัง มันจะกัดกินหมดแล้ว มีแต่ปลูกปลูกอย่างเดียวบ่ทันศัตรูเนาะ
อืม
ศัตรูหลายโพด
<laughs> ย้ายมานี่เจ้าว่ามันบ่มีขาย่างนำมาติ
<laughs>
เอ้าเบิ่งโครงการว่าเลาสิเฮ็ดฮะ
จะว่าคืออยู่บ่ ว่าคืออยู่บ่ว่าไว้พี่
เราก็เบิ่งโลดว่ามัน เบิ่งไว้หม้องใดก็ได้มันที่มันต้องการแดดมันมีแสงแดดนะ
ข้อยสิเอาไปขึ้นอันต้นดอกแคพู้นน่ะ
ขึ้นต้นบักแค
เออ
ก็แล้ว แต่ว่า
เนาะ
บักถั่วนี่มันต้องมีค้างบักแตงมันต้องมีค้าง
นั่นแล้ว หรือว่าเราจก นี่ไม้มันบักหลายเดะ
นั่นละไม้ค้างมาสักข้างมันอยู่ทางพู้นอีก
นี่ อืม
พู้นอยู่ร่มบักแคพู้นกองจึมกึมอยู่
บ่ ลองเบิ่งเนาะ เราบ่ลองเราก็บ่รู้เดะ ทุกอย่างเราต้องลองหมด <laughs> เนาะ เออ มันสิบ่ล่มบ่ <laughs> แบบง่ายๆ แบบง่ายๆ <coughs> นี่ไง อันนี้เราไว้พี่ก็ได้
เออก็ออกมาข้างนอกหามันพี้ก็ได้
เนาะ <laughs> ส่ำนี้ได้แล้วล่ะ เอาไว้หลายบ่อนเดะ
มันสิไปแพงหยัง
เนาะ
เอามาใส่มันโลด
ย้านแต่มันสิล่มนี่นะอันนี้เราบ่มัดหยัง <laughs> เนาะ เราบ่มัดหยังเด้บักอู้ผักบัวงามงาม นี่ ผักบัวใบใหญ่ๆเนาะ นี่อันนี้ก็ล่มหมด อัน
มัน
ใบมันอันจั่งซี้นะ
มันเป็นไปไปก่ะ
มันเป็นจั่งซี้นะ
ก็เอาไปกินตั่ว
<laughs> อืม
ถึงเวลา
กินบ่ทันนั่น
มันจะโตเต็มวัยทุกอย่างก็มีโตเต็มวัย
แม่น
จากน้อยก็มาหนุ่มหนุ่มแล้วก็คันกินบ่ทันมันก็เฒ่า
อืม อันนี้เราเราใส่นี่เราเอาไม้พาดพาดพาดใส่มันก็ได้เออเพราะว่ามันมีคือเจ้าว่าหั้นแหละมันมียางรถ แล้วเราปลูก
ยางรถไว้ถ้าปลูกอย่างอื่นกิน
อืม
แบ่งกันแบ่งหม้องอยู่มัน
อันนี้สองถังสามถังบ่ออก เดี๋ยวข้อยก็เอาอันหมากถั่วมาปลูกใหม่แล้วล่ะนี่ อ่ะ มีแต่หญ้าเนาะรดแต่หญ้าเนาะแต่ละมื้อก็ได้
เอา เอาบักแตงมาปลูกใส่ บักแตงมันยังบ่ทันได้มีบักแตงมันบ่เกิด
บักแตงข้อยปลูกมันบ่ออกแหมเฒ่า
อืมซื้อมาอีก
หรือว่าเป็นนำเป็นนำอันข้อยปลูกมันบ่ออกบ่
ไปซื้อพันธุ์จากเจ้าใหม่ พันธุ์มันเก่าเขาที่เขาบ่ได้ขายตั้งแต่ปีอาจจะ ของค้างปี
เราสิรู้ว่าพันธุ์เก่าพันธุ์ใหม่เนาะเดี๋ยวไปซื้อก็ถูกพันธุ์เก่าอีกว่ะ
อย่าไปซื้อเจ้าเก่าตั่ว มันมีตั้งหลายร้านหลายหม้องที่อั่นเขาขายนั่นน่ะ
อืม อันนี้ผักกาดนี่ผักกาดแบบนี้อันมันมันมีมีอันแบบปลูกให้ไฮโปนิกเนาะอยู่บ่เนาะ
ฮะ
ผักกาดอันนี้
อ่ะ อ่ะปลูกไอ้ไร่ดินน่ะบ่
อืม
มันก็สิปลูกได้คือกันแต่ว่าส่วนมากผักกาดนี่เขาบ่ค่อยนิยมปลูก
ปลูกใส่น้ำนะ บ่
อายุมันสั้น
เออ
มันบ่ใครกันนิยมกินเขาส่วนมากเขาจะ
ไปบ่
ถ้าปลูกไร่ดินเขาจะปลูกสลัดพวกสลัด
อืม
green oak green red green oak red oak อีหยังต่างๆ
เออ มามาเบิ่งบักพริกของเฮาเบิ่งดู เอ้ผักหอมงามๆพี่น้อง ผักหอม
หือข้ามเลยบัดนี้
ข้ามเลย
โอ้ย
เจ้าเจ้าอันตันทางค่อยเด้ มีทางไปก็ข้ามแล้วแล้ว
อ่ะ
นี่ผักผักซี
กำลังงาม
อืม
เฮ็ดพันธุ์ผักบ่พันธุ์ปลาพันธุ์ไก่พันธุ์เป็ดบ่
เออ แม่น เอ้ยเบิ่งมาอันบักพริกอันนี้ มัน ซี่ขึ้นฟ้าเด้เนาะ
ใส่สีมันตีนไว้เนาะ
นี่
โอ้ดกดินี่
ซี่ขึ้นฟ้าเลยพี่น้อง
อืมพุ่นน่ะข้างใต้เห็นบ่
อืม ข้างใต้กำลังกำลังกำลังขึ้น
ปาด โอ้งามเนาะ
งามงามคือคนปลูกหั่นล่ะ
เฮ้ย
<laughs> นี่อันนี้ก็เป็นโอ้นี่หมากใหญ่เลยเด้ทางใต้นี่นี่
เฮ้ย ไปเบิ่งดู
โว้สองหน่วยพุ่นน่ะนี่นี่นี่
จับเบิ่งดู
นี่พี่น้องเฮาเฮา
อ๋อ
เฮาเก็บไปกินกับ
เฮามาเบิ่ง
เบิ่งสวน
ไฟไฟบักพริก
สวนพริกสวนมะเขือเนาะ นี่ มักพริกอันนี้มักพริกขี้หนูสามต้นเนี่ยเป็นเป็นหมากแล้วเด้
เอ้อ
นี่
โอ้
นี่
นี่
นี่นี่
พริกสีฟ้าตัวนี้
นี่สามต้นนี้อันแบบ
โอ้ต้นโอ้สามต้นนี้
แบบเดียวกันเลย
เป็นสามต้นนี้แบบเดียวกันใส่ใส่
แม่น
พริกมันเป็นพริกสีฟ้านี่
แม่น
โอ้งาม
ไอ้ว่าพริกกินดากิน
อันนั้นกินดะเอิ้มไอ้อันนั้นก็ขี้หนูคนละพันธุ์
กิน กุ้ย เออกุ้ยอัน
แต่เบิ่งดู ปาดหมากใหญ่เบิ่งหมากใหญ่เนาะ
อืม
นี่ครับพี่น้อง
นี่หมากใหญ่
อืมบักพริก
กุ้ยอันกะปิกินกับก๋วยเตี๋ยวโอ้ยพี่น้อง
คุยกับกะปิอันที่เขาจะอัน กินกับอัน
อืม โอ้ยอันนี้อันดอกมันก็เป็นแบบนี้แล้วบัดนี้เพราะว่าย้อนหยังเฮาตำมันตำไปตำมาเนี่ยคือจั่งซั้นนั่นแหละเออ
อืม มันมันห่วง มันมันห่วงมันล่วง
พ่อใหญ่หั้นแหละพ่อใหญ่ผู้ใหญ่โพดย่างไปย่างมาตำมัน
<laughs> เออ ต่ำแห้งพร้อมแหม
เด้ อืมบ่แม่นตำค่อยๆเนาะ
เออตำแต่ละเทื่อนี่ตึงตึงเลยเห็นบ่
อืม
เบิ่งอันนี้งามเนาะ
นี่ผักชีโอ้ยเฮา เฮาได้กินอันพันธุ์ปลาปีใหม่พี่น้อง ผัก
พอดีเลยปีใหม่นี่
ผักหอมเฮาบ่ได้ซื้อ ยังแต่ผักสลัดนั่นแหละหว่านก็บ่ออกแหมออกแต่ต้นเดียว
<laughs> ผักสลัดซองหนึ่ง
ถุงหนึ่งออกแต่ต้นเดียวแหม
<laughs>
โอ้ย แม่นซาดเนาะ แนวใดวะ
วาสนามินตา
อือ ผักบุ้งก็ออกสองสามต้นบ่ฮึ
ผักบุ้งไอ้ซื้อมาห่อหนึ่งออกสามต้นนี่
เออ จั่งจั่งซี้แล้วเฮ็ดให้อั่นคนบ่ดุมันน่ะหว่านหยังก็บ่ออกหว่านหยังก็บ่ออก ถ้าถ้าหว่านอันคือแบบนี้เนี่ยโอ้ยภูมิใจเนาะออกคือหยังเนี่ย นี่ คือขนขนหมาขนหยังเนี่ยเนาะ
หืมใช่
เด้
โอ้หมา
ออกดีดี
โอ้โอ้นึกว่าขนหมามาติดมันออกคือขนหมา โอ้ยแนวเทียบก็ได้นอนเทียบแนวเป็นตาแซ่บกว่านั้นนี่
โอ้ยหมาก็เขาก็ว่าแซ่บอยู่เด้หมา
แซ่บอยู่เทียบใจว่าขนหมาวันนี้
อือ <laughs> หมาเขาก็เรียกว่าแซ่บเขาว่าแซ่บว่าซั่นหมาก็ไปเทียบหมาหั้นตั่วหญ้าก็ขึ้นเร็วเร็วพี่น้องบัดหว่านแล้วก็แนวปลูกมันบ่ออกออกแต่หญ้าโอ้ยแนวบ่เป็นกินแล้วออกดีดีเนาะ แนวบ่เป็นกินแล้วแล้วบ่ออก ออกต้นสองสามต้นหนึ่งคันหว่านทุกอย่างออกมาจั่งซี้โอ้ยคักคัก
หาวิธีเฮ็ดหยังน้อกินกับอันมะเขือนี่เนาะ
อืม
เอาไปกินกับหยัง
จักแล้ว
ต้อง
เอาไปกินกับข้าว
ก้อยบ่เหรอก้อยบ่เหรอก้อยบ่เหรอมีป่นมะเขือนี่กินกับป่น
กับข้าวก็ได้ อืม โอ้ยเฒ่าอันท่อนี้น่ะข้อยสิเฮ็ดแนวใดน้อบัดนี้
ไส
นี่
ท่อนี่
อย่าอย่าไปตำบักพริกข้อยหลายเจ้าผู้ใหญ่โพด
ท่อนี่แต่ว่าตัวนี้งามคักเนาะ
อือ
คั้นส้มแล้วสิเอาไปคั้นส้มได้อีกแล้วเด้นี่
อืมมันยังอ่อนอยู่บ่แซ่บ
โอ้ยอ่อนละแฮง
เว้ย
ยำพวดๆดี
เขาว่าอันเอาแก่มันจั่งแซ่บ
โอ้ยเอา
แต่ว่าเอาอ่อน
อืมเอาอ่อนตัวมันแซ่บแหม
พ่อมักมักกินอันแนวอ่อนอ่อน
อ่อนมักอ้อๆเนาะแม
อ้อ่อ้ออ้ออ้อแอ้แอ้ว่าว่ะ
น มักอ้อๆอ่อนๆ
ข้อยอันข้อยสิดึงถิ้มหมดแล้วแหละข้อยสิปลูกแนวอื่นแล้ว
เอาเอาอย่างอื่นมาปลูกลองเบิ่ง
ข้อยอันนั้นแล้วข้อยใจออกแล้วอันนี้ข้อยสิอันปลูกแนวอื่นเอาเนาะ
อืมผักผักกาดกับอันนี้ก็งามอยู่เดะนี่
นี่อันนี้ผักชีลาวอ่ะ
ผักชีลาวก็สิได้อ่อมใส่กบอยู่
อืม โอ้ยอันใบชาของเราก็นั่นงามแล้วเดะมื้ออื่น
งามทางหลังเจ้าก็แฮ่งขึ้นน่ะ
อืม แฮ่งขึ้นมื้ออื่นเราเราอั่นมื้อแลงเราเราซื้ออันไก่เนาะ
ไก่หยัง
ไก่บ้านเรามาแกงอืม
ไก่บ้าน แกงใส่หยังแกงใส่ซ่า
อืม
อยากกินอ่อมอยากกินแกงใบซ่าอีกแล้ว
เออมันโดนแล้วเดะเดือนหนึ่งกินเทื่อหนึ่งพี่น้อง
เอาตั่วอยากหยังซื้อมากินแนวเจ้าของอันใดสิมี
แม่น อืม
ความสุขเจ้าของ
เอาเอาเอามาจกมาให้ข้อยได้ดูนี่ออกกำลังกายจักหน่อยเบิ่งดู
หือ
มันเป็นแนวใด
ลองเบิ่งดูเอาขี้โพออก
อืมเอาขี้โพออก
โอ้กุ้ยช่ายมันน่ะนี่ล่ะเดะผักแป้น
อืม
เอาไปเพาะอันหม้องอื่นได้แล้วเดะนี่
แม่นหยัง
ในมันในกุ้ยช่ายโตเต็มวัยแล้วแห้งแล้ว
บ่ มันบ่อยากเกิดก็ก็จกถิ้มแล้วซะอื้ออือ
หือ ยังมาล่อกับมินตาติ
เนาะ
ล่อกับมินตาติเดี๋ยวจะเอามาปลูกเอ่อปลูกใส่น้ำเนาะ
ยากหลาย อันนี้นี่บ่
เออเอาไปผสมเขาจากใส่น้ำจาก
ปลูกใส่น้ำก็ได้บ่ อือ
กระบอกสองกระบอก
โอ้ย ใจหายแล้วเนาะไปจกอันอยู่แคมป์ละ อือเอาถิ่มนี่ซะย้ายบ่อนซะ
เออไปไว้พุ่นไปปลูกย้ายหม้องปลูก
เอา มันอยากมันอยากเอ่ออยากอยู่แบบนั้นเด้ <laughs> บ่มักดีเด้ <laughs> เนาะ โยนใส่โยนใส่เอาเนาะ
อืม
ลองเบิ่ง
มันบ่มักดีอีหลีเดะ
เออปลูกดีมันบ่มักดีเราก็โยนเอาแหละ
ตั้งแต่คนก็ยังบ่มักดีเนาะ
อืม เอา
คันโยนไปจั่งซั้นโอ๊ยงามเดะบัดนี้
เออมันบ่มักดีกันยังวะ นี่เราก็ได้หว่านผักอีกโอ้ย บ่เอาบ่หว่านแล้วผักสลัดนะหว่านห่อหนึ่งได้แต่ต้นเดียวสองต้นหนึ่ง บ่เฮ็ดแล้ว <laughs> เนาะ อุตส่าห์อันใส่อันขี้ฝุ่นบักหลายๆ มันก็บ่
บ่แม่นมันบ่แม่นมันเค็มขี้ฝุ่นตายติ
<laughs> บ่รู้แล้ว
ใส่หลายหลายมันเค็มตายพี่น้องเอ้ยรากมันกูดเบิด
หางมันก็บ่ได้ตายเด้มันตั้งเป็นจั่งซี้มันกวนข้อย เอาผักกาดมาหว่านกินผักกาดดีกว่าเบิ่งแม่ผักกาดงามๆ
โอ้ยผักกาดก็หว่านผักกาดใหม่แหน่อันนี้มันขม ผักกาด
โอ้ยเฮาเฮากินอ่อนๆมันก็แซ่บอยู่เดะ
ผักกาดกาดเขียวปีครับพี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่บ่มักแต่มินตาชอบอยู่เดะ
เอาผักกาดกระจ้อนมานะมาปลูก ผักกาด
ผักกาดกระจ้อนของเจ้าอะอยู่ทางนั้นเบิ่งดู
ผักกาดกระจ้อนหรือ เอ่อผักกาดกวางตุ้งอ่ะเอิ้นว่ากวางตุ้งอ่ะ
ปลูกมีแต่รากบ่มีใบแหม
เอา
อันอิหยังฮู้มากินหมด
แนวมากินก็สิยอมแพ้มันปานนั้นติ
โอ้
เอากวางตุ้งเด้อบัดนี้เด้อ ผักกาดกวางตุ้งว่าซั่น
มื้อแลงไปซื้อเอา ไปได้ไปซื้อกล่องมาเฮ็ดอันปลูกผักน้ำปลูกผักอยู่น้ำหั้นเดะ มันบ่มีกล่องเฮ็ดอันเพาะแนวมัน ต้องได้ไปซื้อกล่อง ค่อยเพาะหน่อยเดียวไปใส่ตู้เย็นลองเบิ่ง เพราะว่ามีกล่องสองกล่องกล่องน้อยๆหนึ่งเด้ ข้อยใส่ตู้เย็นแล้วก็ค่อยเพาะแล้ว เรียบร้อยพี่น้องอ้าว ไว้ส่ำนี้ล่ะคลิปนี้เนาะ
อะ
เจอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามช่องมินตาสาวลาวช่องปุกกะลานน้อย อันนี้เราเอาไปว่านก็ได้แล้ว
อืม
เนาะ แต่ขนาดปลูกซ้ำนี่ก็ยังกินบ่หมดแล้วสิว่านจั่งใดจั่งใด
<laughs> อันนี้
นอกจากเอาไปขาย <laughs> แม่นเก่งเก่ง
อันนี้บ่ตายน้ำอันนี้ ปลูกได้ง่ายง่ายหลายผักผักแป้นผักกุ้ยช่ายเดี๋ยวคิดอยากกินซุปหน่อไม้ส้มอีกแล้วเดี๋ยวสิเฮ็ดซุปหน่อไม้ส้มกินอยู่
แม่น
<laughs> พาพี่น้องมาเลาะสวน
มาเลาะสวนมาเบิ่งสวน
นะครับ เลาะสวนยามมื้อเช้านะครับ
แม่น
อ่าหม่อง
เฮาปลูกส่ำนี้ก็พอได้กินอยู่แม่น
ปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพอได้เลาะพอได้เบิ่งนะครับ
แม่น แม่น
เอา
ความสุข
เจอกันคลิปต่อไปเนาะ
แม่นเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอาคลิปนี้
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน
สบายดี
สวัสดีครับ